สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตนะสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับหลังจากที่อิหร่านนะครับได้ทำการโจมตีนะโต้กลับเอาคืนนะที่นะสถานทูตตนเองนะครับถูกถล่มนะครับในซีเรียโดยอิสราเอลนะครับอิสราเอลนะครับก็รู้สึกไม่พอใจทางรัสเซียกับจีนนะครับที่หนุนหลังอิหร่านนะครับมาฟังข่าวแปลต่างประเทศจีนนะครับเป็นอย่างไรบ้าง รัสเซียและจีนนะครับมอบการตรวจสอบความเป็นจริงให้แก่เนทันยาฮูนะครับขณะที่อิสราเอลโกรธเป็นควันเหนือการโจมตีทางอากาศของอิหร่าน อิสราเอลนะครับโต้เถียงกับรัสเซียจีนเหนือการโจมตีของอิหร่าน ประณามความก้าวร้าวของอิหร่าน อิสราเอลผู้เกรี้ยวกราดหวดใส่ออกไปอย่างแรง เจ้าหน้าที่ของปูตินนะครับตีกลับใส่อ้างถึงนะครับการตอบสนองของอิสราเอลต่อสงครามยูเครนตะวันออกกลางนะครับต่อเนื่องที่จะเดือดต่อไปตามหลังนะครับการโจมตีโดยตรงของอิหร่านต่ออาณาเขตของอิสราเอล อิสราเอลนะครับในขณะนี้ได้เกี่ยวโยงในหนึ่งการโต้เถียงกับรัสเซียเหนือการโจมตีทางอากาศของอิหร่านตลอดช่วงสุดสัปดาห์นั้น ในหนึ่งการโต้ตอบอย่างแรงนะครับโฆษกของรัสเซียซาคาโรวานะครับได้ตีกลับไปที่ทูตของอิสราเอล อิสราเอลปะทะรัสเซียเหนือการโจมตีของอิหร่าน กล่าวโดยซิโมนาฮาวเพอรินนะครับทูตของอิสราเอลประจำมอสโกว่า อิสราเอลคาดหวังเพื่อนรัสเซียของพวกเราที่จะประณามการโจมตีอย่างเป็นประวัติการณ์ของอิหร่านต่ออาณาเขตของอิสราเอล มาเรียซาคาโรวานะครับโฆษกหญิงของกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียนะครับได้กล่าวว่าซิโมนาได้เตือนให้ดิฉันระลึกถึงว่าเมื่อไรที่อิสราเอลได้ประณามแม้แต่เพียงครั้งเดียวของการโจมตีโดยระบอบปกครองเคียฟต่อบรรดาภูมิภาคของรัสเซียหรือไม่ คุณไม่ทราบหรือดิฉันก็ไม่ทราบเช่นกัน สิ่งนี้นะครับมาภายหลังรัสเซียได้อยู่ข้างเดียวกันกับอิหร่านนะในช่วงระหว่างวาระนะครับการประชุมนะของสภาความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินะครับในวันจันทร์ วาซิลีนะครับเนบัสยานะครับนะทูตของรัสเซียในสหประชาชาตินะครับได้กล่าวว่าอะไรที่ได้เกิดขึ้นในคืนวันที่ 14 เมษายนไม่ได้เกิดขึ้นมาจากสูญญากาศก้าวต่างๆที่ถูกดำเนินการโดยอิหร่านได้กลายมาเป็นหนึ่งปฏิยาต่อความเฉยเมยที่น่าอับอายขายหน้าโดยสภาความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ และหนึ่งปฏิกิริยาต่อการโจมตีที่กล้าหาญโดยอิสราเอลต่อดามัสกัส และไม่ใช่เป็นครั้งแรก เนื่องจากซีเรียได้กำลังถูกทิ้งระเบิดอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอโดยอิสราเอล อิสราเอลได้ฉุนระหองระแหงกับจีน อิสราเอลนะครับยังได้แสดงออกถึงความผิดหวังกับการตอบสนองของจีนต่อบรรดาการโจมตีต่างๆของอิหร่านอีกด้วย อิสราเอลโกรธเป็นควันไปที่จีนกล่าวโดยยูวานวักรองหัวหน้านะครับของคณะภารกิจของอิสราเอลในจีนว่า พวกเราได้กำลังหวังสำหรับการประณามอย่างแข็งแรงมากขึ้น และการรับรู้ที่ชัดเจนของสิทธิของอิสราเอลที่จะปกป้องตนเอง โชคร้ายพวกเราไม่ได้มองเห็นสิ่งนั้น ซึ่งคือทำไมพวกเราไม่ได้มีความสุขกับแถลงการณ์นั้นจากกระทรวงการต่างประเทศของจีน อิหร่านนะครับได้ยิงบรรดาขีปนาวุธและโดรนมากกว่า 300 ลูกไปที่อิสราเอลในรอยต่อของคืนวันที่ 13 และ 14 เมษายน อิสราเอลนะครับได้กล่าวอ้างว่าได้สกัดกั้น 99% ของการระดมยิงนั้นของอิหร่าน ด้วยบรรดาระบบป้องกันภัยทางอากาศต่างๆ การโจมตีสุดสัปดาห์นั้นได้เป็นการโต้ตอบต่อหนึ่งการโจมตีต่อสิ่งอำนวยความสะดวกทางการทูตของอิหร่านในซีเรีย บรรดาสมาชิกนะครับ 7 รายขององค์การปกป้องพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามของอิหร่านได้ถูก สังหารนะครับนะได้ถูกรายงานว่าถูกสังหารในการโจมตีนั้น อิหร่านนะครับตำหนิอิสราเอลสำหรับการโจมตีนั้น แต่เทลอาวีฟนะครับก็ยังไม่ได้ยืนยันหรือปฏิเสธนะครับต่อบทบาทของพวกเขาเลยนะครับมันข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับก็สอนให้เห็นนะครับว่าจีนกับรัสเซียหนุนอิหร่านอยู่ มองว่าการโจมตีโต้กลับเอาคืนของอิหร่านเนี่ยนะเป็นไปตามนะครับกฎบัตรสหประชาชาตินะมาตรา 51 ในการปกป้องตนเองจากการถูกโจมตีนะสถานทูตนะของตนเองนะครับในซีเรียโดยอิสราเอลนั่นเองนะครับพันทางอิสราเอลก็ไม่ชอบใจโกรธนะโกรธไปที่รัสเซียกับจีนนะหาว่าไม่ประณามอิหร่านนะครับ แต่ก็ไม่ทราบว่าจะมองว่าการกระทำของตนเองนะครับที่ไปยิงถล่มนะสถานกงสุลสถานทูตนะของอิหร่านในซีเรียเนี่ยมันถูกต้องชอบธรรมหรือไม่นะสมควรถูกประณามหรือไม่นะครับจากทั้งรัสเซียและจีนด้วยนะครับ ติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ